ขวบปีที่มีความสุข ฟลุ้ค ณธัช ดื่มด่ำบรรยากาศ วันคล้ายวันเกิดขวบปีที่ ยี่สิบสี่ แฟนคลับทั้งไทยเทศ ทุ่มล้านเหมาพื้นที่ทั่วเมือง อวยพรวันเกิดสุดอลังการ บอกเลยว่าไม่มีแผ่วนะคะสำหรับแรงสนับสนุนที่เหล่าไขมันของเจ้าแก้มก้อน ชื่อเรียกกลุ่มแฟนคลับของฟลุ้ค ณธัช มีต่อนักแสดงหนุ่มฟลุ้ค ณธัชยังปังไม่หยุด โดยล่าสุดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดขวบปีที่ ยี่สิบสี่ ของหนุ่มฟลุ้ค เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา แทบทุกพื้นที่ทั้งที่กรุงเทพ เชียงใหม่ พิษณุโลก ขอนแก่น ชลบุรี และอีกหลายๆเมืองใหญ่ในต่างประเทศ ทั้งจีน ไต้หวัน ฮ่องกง และเวียดนาม ก็ถูกเทคโอเวอร์ด้วยพลังแห่งความรักของแฟนๆ ซึ่งรวมพลังส่งคำอวยพรวันเกิดถึงเจ้าแก้มก้อน อย่างสุดอลังการ ผ่านโปรเจกต์บนป้ายโฆษณา และอีเวนต์ในร้านคาเฟ่เก๋ๆ โดยหลายแห่งนะคะยังคงเหมาพื้นที่กันยาวๆ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ไปเช็คอินกันอีกด้วย สำหรับฟากเจ้าของวันเกิด ฟลุ้ค ณธัช บอกเลยว่ามีความสุขจนยิ้มแก้มแตกตั้งแต่เที่ยงคืน นับตั้งแต่เห็นทุกคำอวยพรผ่านแฮชแท็ก My Love Fluke twenty-four ซึ่งแฟนคลับทวีตกันจนติดเทรนด์ ก่อนที่ในช่วงเช้า หนุ่มฟลุ้คจะกราบขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จากนั้นจึงเทคิวทั้งวันออกตระเวนเก็บภาพบรรยากาศโปรเจกต์อวยพรวันเกิดด้วยตัวเอง เพื่อตอบแทนความรักและแรงสนับสนุนที่แฟนๆมอบให้อย่างมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ก่อนจะได้รู้ข่าวเซอร์ไพรส์ซึ่งทำเอาทวีความแฮปปี้มากขึ้นไปอีก ว่าตัวเองได้มอบโชคเลขท้าย สองสี่ ให้แฟนคลับได้รวยกันยกด้อม สำหรับวันเกิดปีนี้รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆครับ จะเรียกว่าเป็นปีที่พิเศษสุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนแรกฟลุ้คก็ตั้งใจว่าอยากจะจัดแฟนมีตเล็กๆ แต่ก็ต้องเลื่อนไป เนื่องจากสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง พอใกล้ถึงวันเกิด เราเห็นแฟนคลับเขาตั้งใจเตรียมมาให้เรา ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจมากๆ เราเห็นแฟนๆเขาตั้งใจซื้อป้ายโฆษณา ตามสถานี บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที หลายสถานีมาก และตามห้างต่างๆอีก บางคนเขาตั้งใจจัดร้านให้เราอีก ทั้งต่างจังหวัด แล้วก็ต่างประเทศอีกด้วย ตัวฟลุ้คเองรู้สึกเสียดายมาก เพราะถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปตามเก็บบรรยากาศและถ่ายรูปด้วยตัวเอง แต่ก็ทำได้แค่ดูรูปตามโซเชียลไปก่อน ส่วนโปรเจกต์ต่างๆ ฟลุ้คก็ตั้งใจจะไปดูด้วยตัวเองให้ได้เยอะที่สุด หรือถ้าครบได้ก็จะดีมากๆครับ ส่วนทุกคำอวยพร ฟลุ้คก็เห็นและอ่านหมดนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นกำลังใจในวันที่แย่ๆของเรา ส่วนของขวัญทุกชิ้น ฟลุ้คก็แกะเองทั้งหมด และตั้งใจจะใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ ฟลุ้คอยากขอขอบคุณทุกคนมากๆ ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ทุกโปรเจกต์ ทุกคำอวยพร และของขวัญทุกชิ้นที่มอบให้กันในวันเกิดปีนี้ ทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ มันทำให้เรารู้สึกได้รับความรัก รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก ที่ได้รับความรักมากมายขนาดนี้ และทุกคนยังพร้อมที่จะคอย support เราในทุกเรื่องด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณที่ทำให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆเลยครับ และในวันเกิดปีนี้ ฟลุ้คก็อยากขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคำอวยพร และความหวังดีที่มีให้ฟลุ้คย้อนกลับไปหาทุกๆคนนะครับ และสำหรับใครที่ถูกหวยเลขอายุฟลุ้ค ฟลุ้คก็ดีใจด้วยนะครับ ด้านผลงานใหม่ของหนุ่มฟลุ้คก็ได้รับการยืนยันว่าไม่ปล่อยให้ทุกคนรอนานค่ะ เพราะจ่อคิวเตรียมเสิร์ฟต่อเนื่องตลอดทั้งปีนี้แน่นอน ผลงานปีนี้ก็จะมีซีรีส์พี่ชาย My Bromance ภาค สอง ที่เคยทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วครับ โดยภาคนี้ก็จะมาเล่าเรื่องต่อจากภาคที่แล้ว ยังไงฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ คาดว่าปลายปีนี้น่าจะได้รับชมกัน ส่วนงานอื่นๆก็มีครับ แต่บางงานก็ต้องขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อน อยากให้ทุกคนรอติดตาม และจะคอยมาอัปเดตเรื่อยๆ รับรองมีอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกเยอะครับ เมื่อบอกมาแบบนี้ เหล่าไขมันของเจ้าแก้มก้อน ต้องเกาะติดสถานการณ์ และสนับสนุนต่อกันอีกยาวเลยล่ะค่ะ